สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจัวฟานตอนที่ 1257 กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆด้วย เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่จักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงนั้นได้ทราบว่าจักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิภูตผีนั้น พวกเขาทั้งสองได้ออกมาทับหน้าด้วยตัวเอง เป็นเหตุและผลทำให้ในฝั่งของกองทัพของตัวเขาเองนั้น จึงไม่สามารถที่จะต้านทานได้ และมันเป็นผลนำไปสู่การที่พวกเขาไม่สามารถจับเชลยศึกมาเป็นเครื่องเซ่น มาเป็นทรัพยากรการบ่มเพาะให้กับเขา เขาที่โมโหเป็นอย่างมากก็ได้ออกมาที่ทับหน้าด้วยตัวเอง เข้าปะทะต่อกรกับจักรพรรดิทั้งสอง ในการต่อสู้นั้นเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าเฉิง เขานั้นค่อนข้างที่จะได้เปรียบเป็นอย่างมาก พลังของเจ้าเฉิงในเวลานี้นั้น เหนือยิ่งกว่าการรวมพลังกันของจักรพรรดิภูตผีและจักรพรรดินกอินทรีเสียอีก เมื่อเห็นว่าจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงมันบ้าไปแล้ว ทั้งที่ตัวเองนั้นเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อสงคราม บัดนี้นั้นเขาพยายามที่จะเจรจาด้วยความสันตินะครับจักรพรรดินกอินทรีทว่าอย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผล เจ้าเฉิงเขาขาดสติและไม่สนหน้าอินหน้าพรหมตั้งนั้น ขนาดเขานั้นได้อ้างถึงภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะหาคนมาแทนที่ตำแหน่ง จักรพรรดิในเวลาอันสั้นในอนาคตที่กำลังจะมาถึงนี้ เจ้าเฉิงนั้นเขาหาได้สนใจใยดีไม่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แล้วมันทำไมล่ะข้าเจ้าเฉิงไม่กลัวใครในโลกใบนี้ เมื่อเห็นการกระทำนั้นนะครับจักรพรรดิปีศาจ เมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับจักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิภูตผีนั้นอดไม่ได้ที่จะต้องตกตะลึงไอ้หมอนี่มันบ้าไปแล้ว พวกเขาที่ได้ยินประโยคนี้นะครับแทบที่จะไม่อยากเชื่อเลยว่าจักรพรรดิปีศาจกล้าเย่อหยิ่งขนาดนี้ต่อหน้าภูเขาศักดิ์สิทธิ์เขานั้นก็ยังไม่หวาดหวั่นดูเหมือนเขาจะมัวเมาและคลุ้มคลั่งเสียสติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมองหน้ากันและกันจักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิภูตผีจึงไม่รอช้าตัดสินใจอย่างแน่วแน่เอาวะมันต้องตายไปข้างหนึ่ง หลังจากมองหน้ากันและกันนะครับทั้งสองก็ได้ร่ายสูตรเวทมนต์ในมืออีกครั้ง จงกลับมา ภูตผีทะยานฟ้าอินทรีเหินเวหาและในเวลานี้นะครับพวกเขาก็ได้พยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างกับผนึกร่างประสานจิตของตัวเองนั่นก็คือการใช้ทริคบางอย่างเกี่ยวกับร่างอวตารของพวกเขาที่ก่อนหน้านี้นั้นได้ถูกมังกรดำร่างตาประทับ จิตวิญญาณของเจ้าเฉิงพันธนาการไว้นั่นเองบัดนี้นั้นนกอินทรีทองคำตัวใหญ่ก็เปล่งแสงออกมาและทันใดนั้นมันก็ได้กลายเป็นขนนกแตกสลาย ราวกับว่าเป็นลูกศรที่รายล้อมอยู่ในอากาศ และในเวลานี้นะครับเช่นเดียวกันจักรพรรดิภูตผีนั้นก็คำราม มันก็ได้เกิดเป็นเงาสะท้อนบางอย่างทำให้ร่างของร่างอวตารภูตผีนั้นหายไปชั่วครู่หนึ่ง จากการกระทำนี้นะครับ ร่างนกอินทรีขนาดใหญ่และใบหน้าของ ร่างอวตารจักรพรรดิผีนั้นค่อยๆเล็กลง ส่วนอีกหนึ่งนั้นราวกับเป็นภาพลวงตา และแน่นอน ร่างทั้งสองที่เหมือนกับหายไปสามารถรอดพ้นจากการพันธนาการของมังกรดำที่เจ้าเฉิงปลดปล่อยออกมาได้นั่นเอง ในเวลานี้นั้นเจ้าเฉิงยิ้มอย่างเย็นชา เขานั้นดูถูกเหยียดหยาม น้อยแหน่แก่ทั้งสอง พวกเจ้าคิดผิดแล้ว คิดจะใช้ลูกไม้เล็กๆตื้นๆแบบนั้น ต่อหน้าข้าผู้นี้เนี่ยนะ มังกรดำกลืนนภา และแล้วนะครับ เจ้าเฉิงก็ได้รีตาลงและเขาเองก็ได้ร่ายสูตรเวทมนต์ในมือของตัวเอง บัดนี้นั้นในเสี้ยววินาทีต่อมา มังกรดำก็ได้คำราม มันก็ได้กลายเป็นกลุ่มควันสีดำราวกับปีศาจที่กำลังเปิดปากขนาดใหญ่ของมันและกลืนกินขนนกสีทองเหล่านั้น รวมไปถึงเงาของจักรพรรดิผีที่กระจัดกระจายอยู่ก่อนหน้านี้ในชั่วพริบตา จักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิผีนั้นถึงกับต้องตกตะลึง ไอ้บ้านี่มันมีพลังอะไรกันแน่ ท้ายสุดแล้วเจ้าเฉิงมันไม่ได้เสียสติงั้นเหรอ มันสามารถไล่ตามกลอุบายและสามารถอุดรอยรั่วของช่องว่างการหลบหนีของพวกเขาได้โดยไม่คาดคิด บัดนี้นั้น ร่างอวตารของทั้งสองนั้นถูกปิดกั้นไว้อีกครั้ง เมื่อมองไปที่คลื่นพลังสีดำที่มีอากาศไหลเวียนอยู่ มันนั้นก็ได้รายล้อมเหมือนกับกรงที่ขังพวกเขาไว้ มองหน้ากันและกันนะครับ ใบหน้าของทั้งคู่นั้นหนักอึ้งเป็นอย่างมาก เจ้าเฉิงมองด้วยรอยยิ้มและ พูดด้วยความขบขัน จักรพรรดินกอินทรีจักรพรรดิภูตผีเอ๋ย ไอ้แก่ทั้งสองอย่างเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอีกต่อไป ไม่มีประโยชน์ที่ต้องดิ้นรนหรอกนะ พวกเจ้านั้นควรที่จะเป็นอาหารของข้าในวันนี้ แน่นอน ในอนาคตอันสั้นนี้เมื่อข้าไปถึงยังขั้นอาณาจักรแห่งจักรพรรดิ ข้านั้นอาจจะยกเครดิตและจะ นึกถึงพวกเจ้าก็แล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ทันทีที่สิ้นเสียงนะครับ เจ้าเฉิงก็ได้ เปิดผนึกพลังบางอย่าง สูตรยินหมิง ชั่วครู่หนึ่งคลื่นพลังปราณสีดำนั้นก็ได้ปรากฏขึ้นเต็มท้องฝา โดยเฉพาะคลื่นพลังน่ากลัวที่มีสีดำทมิฬนี้มันราวกับว่าเป็นความมืดที่อยู่ในตอนกลางคืนจักรพรรดินกอินทรีไม่สามารถที่จะตกตะลึงได้เขานั้นสั่นสะท้าน ร่างกายของเขานั้นสั่นเทาไปทั้งตัวนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมข้าถึงรู้สึกอ่อนแอเช่นนี้และรู้สึกเจ็บปวดจัง จักรพรรดิผีที่ได้ยินเช่นนั้นก็พูดขึ้นในทันทีว่า ดูเหมือนว่ามันกำลังจะดูดกลืนเคลื่อนย้ายตาประทับร่างอวตารจักรพรรดิของเรา ใบหน้าสั่นอย่างรุนแรงนะครับจักรพรรดิผีจ้องมองเจ้าเฉิงและพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้จักรพรรดิ ปีศาจเจ้าเฉิงเจ้าบ้าไปแล้วเหรอเจ้าคิดจะทำอะไรกับตาประทับผนึกจักรพรรดิของพวกเรา ด้วยการยักไหล่ด้วยความเจ้าเล่ห์นะครับเจ้าเฉิงเย้ยหยันพูดขึ้นในทันทีว่าก็ไม่มีอะไรนอกจากดูดซับพลังงานของร่างอวตารตาประทับผนึกจักรพรรดิของพวกเจ้าให้มันหมดสิ้นไปยังไงล่ะ และเมื่อใดก็ตามที่ข้านั้นสามารถดูดกลืนมันจนหมดสิ้น ในทำนองเดียวกันลมหายใจของพวกเจ้าก็จะหมดลงเฮ้อะไรนะ จักรพรรดินกอินทรีเมื่อได้ยินเช่นนั้นยิ่งตกตะลึงมากขึ้นเขากลัวจนตัวสั่นและในเวลานี้นั้นเขาต้องหาทางรีบเร่งออกจาก สถานที่ที่น่ากลัวเช่นนี้แต่ท้ายสุดแล้วดูเหมือนว่ามันอับจนหนทางเหลือเกินพวกเขาแทบที่จะไม่สามารถปลีกตัวหรือว่าหนีออกจากการโจมตีของเจ้าเฉิงเลยได้เลยแม้แต่น้อยท้ายที่สุดนะครับในเวลานี้หลังจากที่โดนเจ้าเฉิงใช้พลัง สูตรวิชาบางอย่างที่ดูดกลืนพลังร่างอวตารจักรพรรดิของตัวเองพลังของพวกเขาความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงในฝั่งของเจ้าเฉิงนั้นก็เริ่มมีพลังที่แข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นเห็นได้ชัดเลยว่าจักรพรรดิทั้งสองนั้นไม่ต่างอะไรจากลูกแกะที่กำลังรอถูกเชือดพวกเขานั้นไม่มีอำนาจแม้แต่จะโต้กลับไปด้วยเสียงเบาๆนะครับบัดนี้ ร่างของคนทั้งสองค่อยๆสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกและร่างกายของพวกเขาที่สั่นสะท้าน พลังงานชีวิตที่สูญเสียไปอย่างรวดเร็วใบหน้าของเขาก็ได้ซีดเผือดไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิผีหรือจักรพรรดินกอินทรีเจ้าเฉิงมองทั้งหมดนี้นะครับและรู้สึกได้ถึงพลังที่พุ่งพล่านหลังจากที่เขาได้ดูดกลืนร่างอวตารของคนทั้งสองร่างกายของเขานั้นบัดนี้รู้สึกดีเป็นอย่างมากเขาก็ได้มีรอยยิ้มที่ชั่วร้ายอยู่ที่มุมปากของตัวเองเขาหลับตาลงเพื่อที่จะเพลิดเพลินกับพลังที่ไหลผ่านเข้ามาในร่างกายราวกับว่าเขานั้นกำลังใช้อารมณ์สุนทรีเพลิดเพลินอยู่กับอาหารที่อยู่ตรงหน้านี่สินะมันคือทักษะของระดับตำนาน สมแล้วที่เป็นทักษะของเจ้าพัดแห่งยมโลกในตำนานเจ้าของ วัดเต๋าในตำนานมันเป็นทักษะที่เหนือชั้นจริงๆตราบใดก็ตามที่ข้านั้นสามารถฝึกฝนวิชานี้ได้ต่อไปเรื่อยๆข้านั้นราวกับรู้สึกว่าจะสามารถรวมแดนศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นหนึ่งได้ภายในไม่กี่วันฮ่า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  เจ้าเฉิงนะครับเขาไม่ได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วคัมภีร์นี้ที่จัวฟานมอบให้มันนั้นหาได้ใช่คัมภีร์ลับที่ได้มาจากจักรพรรดิหมิงหรือว่าจักรพรรดิแห่งยมโลกตอนอยู่ในทะเลมืดไม่แต่แท้จริงแล้วมันคือคัมภีร์ลับเก้าสมถะต่างหากอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเวลาที่เขากำลังเพลิดเพลินกับจานอาหารที่อยู่ตรงหน้านี้จู่ๆก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ตูม เสียงร้องที่แหลมคมนะครับ และการโจมตีที่รุนแรง ร่างสีน้ำตาลของนกอินทรีตัวหนึ่งก็ได้ปลดปล่อยคลื่นพลังลมอันรุนแรงออกมา มันกระทบเข้ากับคลื่นพลังปราณสีดำของเจ้าเฉิงที่กำลังดูดกลืน และเกิดการระเบิดเป็นหลุมขนาดใหญ่รัศมีหลายสิบฟุตในทันใด ตูม ร่างกายของเจ้าเฉิงนั้นสั่นสะท้านเล็กน้อย เขานั้นจ้องมองไปที่ทิศทางนั้น ก็จะเห็นว่าเป็นนกอินทรีมันนั้นหลังจากที่ลอบโจมตีนกอินทรียักษ์สีน้ำตาลนั้น ที่ได้ใช้กรงเล็บขนาดยักษ์ของมัน มันยังคงมีแสงสีทอง และบัดนี้ช่วยให้ในฝั่งของร่างอวตารนกอินทรีของจักรพรรดินกอินทรีและร่างอวตารตาผนึกจักรพรรดิของจักรพรรดิผีนั้น หลุดรอดไปได้อยู่คู่หนึ่ง เอาละสิ ดูเหมือนว่าในเวลานี้นั้นจะมีคนมาช่วยเหลือจักรพรรดินกอินทรีเมื่อเห็นว่าสัตว์วิญญาณคู่กายของเขาทำได้เช่นนั้น จึงอดไม่ได้ที่จะดีใจและพูดขึ้นในทันทีว่า เด็กดีทำได้ดีมากเลย หลังจากที่ผนึกจักรพรรดิของทั้งสองถูกปลดปล่อยนะครับ บัดนี้จักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิผีนั้นก็รู้สึกดีขึ้นมาเป็นอย่างมาก เนื่องจากก่อนหน้านี้นั้น พวกเขาได้ถูกดูดกลืนพลังไปค่อนข้างมาก ถึงแม้ตอนนี้พวกเขายังอ่อนแอ แต่ก็สามารถลุกขึ้นยืนได้แล้ว เมื่อเห็นว่าร่างนกอินทรีสีน้ำตาลของตัวเองนั้นจักรพรรดินกอินทรีก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา ดวงตาของเขาเป็นประกายนะครับ ในเวลานี้จักรพรรดิผีก็พูดขึ้นในทันทีว่า เฮ้ พี่อินทรีนั่นคือสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณที่ท่านเลี้ยงไว้ใช่หรือไม่ ไม่มีคำตอบใดนะครับจักรพรรดินกอินทรีนั้นรีบเร่ง เขานั้นรีบร่ายสูตรเวทมนต์ในมือจักรพรรดิผีเมื่อเห็นเช่นนั้น เขาก็จึงไม่พูดอะไรมากอีกต่อไป และได้ทำการปิดผนึกตาประทับจักรพรรดิของตัวเองอีกครั้ง ฟุบฟุบชั่วพริบตาบัดนี้นั้น พลังทั้งสองก็ได้กลายเป็นแสงสีทองและกลับคืนสู่ร่างกายของพวกเขาทั้งสอง และในเวลานี้พวกเขาก็ได้ดีใจและถอนหายใจด้วยความโล่งอกและก็ได้รู้สึกดีขึ้นเป็นอย่างมาก อย่างน้อยๆเจ้าเฉิงก็ไม่สามารถดูดกลืนตาประทับร่างอวตารจักรพรรดิของพวกเขาได้อีกต่อไป ใบหน้าของเจ้าเฉิงเมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับ เขาที่เห็นการกระทำทั้งหมดนี้นั้นรู้สึกโกรธเล็กน้อย มองดูยังนกอินทรีที่เป็นสัตว์วิญญาณคู่หูของจักรพรรดินกอินทรีที่หลังจากมันลอบโจมตีแล้วหนีไปอย่างรวดเร็ว เจตนาฆ่าก็ฉายวับลงมาในดวงตาของเจ้าเฉิง เขาไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่าฮึน้อยในไอสัตว์เดรัจฉานบังอาจมากนะ กล้าดียังไงมาขัดขวางข้า เตรียมตัวตาย ตูม นกอินทรีตัวใหญ่นะครับ บัดนี้มันสัมผัสได้ถึงความตาย คลื่นพลังฝ่ามือสีดำขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า การจู่โจมของเจ้าเฉิงนั้นรุนแรงเป็นอย่างมาก มันรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณในทันที จึงรีบหนีให้ห่างจากที่แห่งนี้ทว่าอย่างไรก็ตามดูเหมือนมันจะสายไปแล้วเคลือบในเวลาเดียวกัน ฝ่ามือยักษ์สีดำก็ได้คว้าร่างอันใหญ่โตของนกอินทรีตัวนี้และจับมันไว้ จากนั้นคลื่นพลังสายลมสีดำก็ได้พัดผ่าน ในสายตาที่ตื่นตระหนกของจักรพรรดินกอินทรีพวกเขานั้นอดไม่ได้ที่จะต้องตกตะลึงกับภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า คลื่นพลังสีดำไหลผ่าน มันนั้นก็ทำให้ร่างของนกอินทรีหายวับไปในทันที มันถูกดูดกลืนและกัดกินไปในชั่วพริบตา ฟุฟ อดไม่ได้ที่จะ ตกตะลึง หลังจากที่พวกเขาเห็นเช่นนั้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่มันพลังที่น่าเหลือเชื่อจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิง มันไปเรียนรู้วิชาอันชั่วร้ายแบบนี้มาจากไหน ช่างน่ากลัวเหลือเกิน เจ้าเฉิงนะครับ หลังจากนั้นเขาเองก็ได้เรียกร่างมังกรดำตาประทับร่างอวตารจักรพรรดิของตัวเองกลับเข้าในร่างกายของเขาเช่นเดียวกัน และหันศีรษะมามองยังพวกมันจักรพรรดิทั้งสองและหัวเราะจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า เมื่อกี้นั้น ไอสัตว์เดรัจฉานของพวกเจ้าได้ช่วยชีวิตของเจ้าไว้ แต่น่าเสียดายตอนนี้นั้นพวกเจ้าไม่มีโอกาสเป็นครั้งที่สอง ข้านั้นได้สังหารมันไปเรียบร้อยแล้วด้วยการเย้ยหยันนะครับ เจ้าเฉิงรีบเหยียบเท้าพุ่งไปยังทิศทางของจักรพรรดิทั้งสองคน เมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับ ในเวลานี้จักรพรรดิทั้งสองคนเขารู้ดีว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าเฉิงอีกต่อไป เกือบจะในเวลาเดียวกันพวกเขาหันหลังกวับและรีบก้าวเท้าเพื่อที่จะวิ่งหนีจากที่นี่ไป ความเร็วนั้นยังคงเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขานั้น มั่นใจว่าจะหนีออกจากที่นี่แห่งได้ ออกจากที่นี่ไปได้ คนหนึ่งนั้นก็คือเจ้าเวหาจักรพรรดินกอินทรีอีกคนหนึ่งนั้นครึ่งผีครึ่งคนจักรพรรดิภูตผี เรื่องความเร็วนั้นพวกเขามั่นใจมาก บัดนี้นั้นร่างของคนทั้งสองก็ได้รีบหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ ท้ายสุดแล้วจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงนั้นอดไม่ได้ที่จะยิ้ม คิดจริงๆงั้นหรือว่าจะหนีจากข้าผู้นี้ได้ ในฝั่งของจักรพรรดิผีนะครับ และจักรพรรดินกอินทรีนั้น เมื่อสู้ไม่ได้เขาก็ได้เขาทำได้เพียงแค่หนีจากที่นี่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าพวกเขาจะหนีไปไกลแค่ไหน ร่างที่คุ้นเคยก็ได้ไล่ตามมาข้างหลังติดๆในเวลานี้เจ้าเฉิงก็ได้ตามมาด้วยความเร็วที่เทียบเท่าไม่สิมันเหนือกว่าด้วยซ้ำเฮ้เฮ้ด้วยความเร็วของเจ้าทั้งสองไอ้แก่เจ้ายังคิดที่จะหลบหนีภายใต้เงื้อมือของจักรพรรดิผู้นี้อีกงั้นเหรอมันเป็นแค่ความฝันฮ่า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  อะไรกันจักรพรรดินกอินทรีตกตะลึงเป็นอย่างมาก เขาที่เป็นเจ้าเวหากลับถูกไล่ตามบนฟ้าได้ทันเนี่ยนะไอ้เจ้าเฉิงความเร็วของมันมันเร็วมากต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิงนี่ใช่เจ้าเฉิงคนเดิมงั้นเหรอ อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงนะครับบัดนี้นั้นจักรพรรดินกอินทรีนั้นแทบที่จะร้องไห้ออกมาจักรพรรดิผีเองเมื่อหันไปมองเช่นนั้น เขาเองก็ตกตะลึงเช่นกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเวลานี้สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น จักรพรรดิผีนั้นได้ทำบางอย่างเขานั้นก็ได้ประสานมือจากนั้นใช้สันมือของตัวเองใช้สันฝ่ามือของตัวเองนั้นตีไปที่ไหล่ของจักรพรรดิอินทรีพูดขึ้นในทันทีว่าขอโทษด้วยนะจักรพรรดิอินทรีข้านั้นจะจดจำความเมตตาครั้งนี้ที่เจ้านั้นเสียสละ ให้กับน้องชายผู้นี้และแน่นอนข้าสัญญาเลยว่าในอนาคตข้าจะฆ่าเจ้าเฉิงเพื่อล้างแค้นให้เจ้าอย่างแน่นอนสัมผัส พัว ใช่แล้วครับบัดนี้นั้นจักรพรรดิผีได้ใช้สันมือของตัวเองตีไปที่ไหล่ของจักรพรรดินกอินทรีเพื่อให้จักรพรรดินกอินทรีนั้นไม่สามารถหนีออกจากที่นี่ได้และให้จักรพรรดินกอินทรีนั้นเป็นเหยื่อล่อเขาจึงได้รีบโกยหน้าตั้งบินหนีออกจากที่นี่ในทันทีจักรพรรดินกอินทรีที่ได้ถูกโจมตีนะครับเขาหยุดชะงักไปคู่หนึ่งและเจ้าเฉิงก็มาคว้าคอไว้ได้ในทันที หลังจากที่โดนสันฝ่ามือของจักรพรรดิผีเล่นงานทีเผลอนั้นจักรพรรดินกอินทรีที่หยุดนิ่งนะครับและแทบที่จะหมดสติไปนั้นเขาที่พยายามตั้งสติได้แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้วเจ้าเฉิงที่อยู่ด้านหลังได้คว้าคอจับขวับเขานั้นไม่สามารถที่จะหนีได้อีกต่อไปเขาได้แต่บ่นพึมพำในใจนะครับน้อยแน่ไอ้จักรพรรดิภูตผีแกกล้าเอาข้าเป็นเหยื่อล่องั้นเหรอไอ้สารเลวแกนั้นสมควรตายดวงตาแดงกล่ำนะครับด้วยความโกรธจักรพรรดินกอินทรีนั้นมองไปด้านแผ่นหลังของจักรพรรดิผีและพยายามที่จะส่งเสียงตะโกนออกมา ท้ายสุดแล้วจักรพรรดิผีนั้นเขาไม่ได้ยินไม่สิต่อให้เขานั้นได้ยินเขาก็จะไม่มีวันที่จะสนใจใบหน้าของเขานั้นเย็นชาและเขาไม่มีเวลาแม้แต่จะย้อนกลับมามองด้วยซ้ำพี่อินทรีข้านั้นขอโทษด้วยแต่ว่าตายคนเดียวดีกว่าตายสองคนการเสียสละของท่านนั้นจะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน ในเวลานี้นะครับในที่สุดจักรพรรดิผีก็สามารถหนีออกจากที่นี่ หนีออกจากที่แห่งนี้ได้สำเร็จเขานั้นก็หายเข้าไปในกลีบเมฆ ใบหน้าของจักรพรรดินกอินทรีนั้นได้แต่ส่ายหัวไปมาเขากำลังจะร้องไห้เจ้าเฉิงที่จับคอของเขาไว้แน่นนั้นมุมปากของเขาเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม นี่นะเหรอพันธมิตรของเจ้ามันเป็นมิตรภาพที่น่าประทับใจจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า จักรพรรดินกอินทรีนะครับบัดนี้เขาพยายามฝืนที่จะพูดขึ้นมาเขาพยายามที่จะร้องขอชีวิตจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงอย่าฆ่าข้าเลยข้านั้นจะตอบแทนเจ้าทุกอย่างหากเจ้านั้นไว้ชีวิตข้าต่อให้เป็นวัวเป็นม้าข้าก็ยินดีชั่ว จักรพรรดินกอินทรีนะครับตัวสั่นเขาที่ได้ขอร้องไว้ชีวิตท้ายสุดแล้วใบหน้าของเขาเศร้าหมองเนื่องจากก่อนที่เขาจะได้พูดจบนั้นบัดนี้คลื่นพลังปราณสีดำก็ได้ค่อยๆกลืนกินเขาและแน่นอนเมื่อเวลาผ่านไป20 นาที บัดนี้นั้นคลื่นพลังสีดำก็ได้หายไปจากรอบตัวของเจ้าเฉิงและไม่หลงเหลือร่างของจักรพรรดินกอินทรีอีกแม้แต่นิดเดียวเขานั้นได้กลายเป็นผุยผง คิดจะเป็นวัวเป็นควายคิดจะมอบสมบัติให้ข้างั้นเหรอ เจ้าคิดว่าข้าผู้นี้จะโง่เหมือนกับพวกเจ้างั้นเหรอและจะหลงเชื่อคำพูดสับปรับของเหล่าจักรพรรดิทั้ง8ได้ยังไงกันฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะที่ชั่วร้ายนะครับดังกึกก้องไปทั่วทั้งสนามรบ บนท้องฟ้านั้น เหล่าทหารที่ยืนอยู่ด้านล่างนั้นต่างก็ตกตะลึงจักรพรรดินกอินทรีนั้นตายอย่างน่าอนาถจักรพรรดิผีก็หนีหัวซุกหัวซุน นี่คือชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงเขานั้นยืนอยู่ระหว่างสวรรค์และโลกเขาที่ยืนอยู่บนท้องฟ้านั้นกองกำลังกองทัพของจักรพรรดิปีศาจที่อยู่ด้านล่างนั้นต่างก็โห่ร้องออกมาพวกเขานั้นโบกสะบัดธงและได้โห่ร้องนะครับให้กับพลังอันยิ่งใหญ่ของนายเหนือหัวของตนนั่นก็คือจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงนั่นเอง ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับบัดนี้จักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงหันลงมามองพวกเขาด้วยความเย็นชาและคลื่นพลังปราณสีดำนั้นพุ่งออกมาอย่างฉับพลันผู้คนหลายร้อยคนที่มีส่วนร่วมและยืนอยู่ในรัศมีนั้นก็ได้ถูกคลื่นพลังปราณสีดำทำให้กลายเป็นผุยผงในพริบตาทุกคนที่เห็นเช่นนั้นก็ไม่กล้าพูดหรือส่งเสียงอะไรอีกต่อไป นี่มันเกิดอะไรขึ้น จักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงนะครับเขานั้นมองด้วยความเย็นชาและตะโกนขึ้นด้วยความโกรธ ไอ้ขยะเอ๋ย จงสู้เพื่อข้าและจงยึดครองดินแดนให้มากขึ้นเข้าใจไหมจงจับและรวบรวมทาสที่เป็นเชลยศึกให้มากขึ้นข้านั้นจะได้นำมาเพื่อเป็นทรัพยากรการบ่มเพาะและจะนำมาเป็นอาหาร ไม่ว่าพวกเจ้านั้นจะอยู่หรือตายก็จงทำสิ่งนี้ให้กับข้าข้านั้นต้องการ ทรัพยากรการบ่มเพาะเพิ่มเติมพวกเจ้าได้ยินไหม ท่านจักรพรรดิปีศาจบัดนี้นะครับพวกเขาสั่นเทาผู้คนนั้นต่างก็เงียบงันและไม่รอช้ารีบเดินหน้าบุกโจมตีกองทัพและเมืองข้างหน้าของจักรพรรดินกอินทรีและจักรพรรดิผีต่อไป ในขณะนี้นั้นหัวใจของพวกเขาไม่ได้มีความกระตือรือร้นหรือว่าความดีใจเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เจ้าเฉิงเพิ่งเอาชนะแต่มีเพียงแค่ความหวาดกลัวเท่านั้นในอดีตนั้นพวกเขาต่อสู้เพื่อจักรพรรดิปีศาจและมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันแต่ตอนนี้นั้นพวกเขาทำอย่างเดียวนั่นก็คือกำลังรวบรวมเสบียงและรวบรวมทรัพยากรบ่มเพาะเฉลยให้กับจักรพรรดิปีศาจเท่านั้นหากพวกเขาไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้แน่นอนครับว่าพวกเขาก็จะกลายเป็นอาหารเสียเองนั่นเอง ถ้าหมาล่าเนื้อไม่สามารถหาอาหารมาได้ท้ายสุดแล้วพวกเขาก็ไม่มีค่าพอที่จะเป็นหมาเฝ้าสนามด้วยซ้ำมองทั้งหมดนี้เจ้าเฉิงยิ้มออกมาดวงตาของเขากลายเป็นสีแดงกล่ำและเขานั้นก็ร้องตะโกนคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า ในระยะไกลนะครับเจ้าเฉิงที่ได้ โทษทีครับในระยะไกลจัวฟานที่ได้จ้องมองอยู่เขานั้นก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวด้วยรอยยิ้มจัวฟานได้แต่ส่ายหัวด้วยรอยยิ้มนะครับจากนั้นถอนหายใจออกมาในฝั่งของลีจิงเตียนที่ยืนอยู่ข้างๆเองก็ยังคงยิ้มและบ่นพึมพำกับจัวฟาน พ่อบ้านจัว เจ้าเฉิงนั้นดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มโง่เขลาและขาดสติมากขึ้นเรื่อยๆข้ากล้าพูดได้เลยว่ามันนั้นคงจะทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเข่นฆ่าหรือทำอะไรก็ตามขอแค่ให้ตัวเองได้ทรัพยากรการบ่มเพาะและได้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้นี้จัวฟานเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับ เขาก็ยิ้มเล็กน้อยจากนั้นดวงตาก็เป็นประกายและจัวฟานก็ตอบกลับมาในทันทีว่าไม่หรอก มันไม่ได้โง่แต่มันบ้าต่างหากล่ะ จัวฟานพูดต่อในทันใดนะครับคลื่นพลังนี้นั้น อาจจะ ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาอย่างบ้าคลั่งและแน่นอนใครก็ตามที่ฝึกทักษะ เวทนี้นั้นหากไม่ กลั่นกรองหากไม่รู้จักพอประมาณเมื่อไรก็ตามที่เขานั้นดูดซับพลังมากขึ้นมากขึ้นและไม่ประมาณพลังของตนบอกได้เลยว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากการเดินไปสู่ความตาย ก่อนที่เขานั้นจะ ไปถึงจุดสูงสุดของผู้ทรงพลังเกรงว่าเขานั้นคงจะบ้าตายไปก่อนท้ายสุดแล้ว เมื่อไปถึงระดับหนึ่งมันก็จะเย่อหยิ่งและเพิกเฉยต่อทุกสิ่งเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเราก็รู้กันเอาละทีนี้มาดูกันว่าเหล่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นจะทำอะไรและการต่อสู้ในครั้งต่อไปมันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นเรามาดูพวกเขา รอดูพวกมันสละราชสมบัติกันเถอะพยักหน้าในทันทีนะครับหลี่จิงเตียนเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้ม จากนั้นจัวฟานก็หันศีรษะไปถามว่าเอาล่ะติดต่อ ตระกูลมังกรแล้วหรือยังหลี่จิงเตียนโค้งคำนับนะครับ และพูดขึ้นในทันทีว่าเรียนพ่อบ้านจัวตอนนี้นั้นติดต่อไปแล้วแต่ยังรอการตอบกลับ เราควรจะทำเช่นไรดีจัวฟานของเรานะครับก็ได้ยิ้มจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่า ไม่เป็นไรข้านั้นรอแทบที่จะไม่ไหวแล้วแต่ท้ายสุดแล้วยังไงก็ตามเราควรจะทนต่อไป คิ้วสันเทานะครับจัวฟานก็ได้ถอนหายใจจากนั้นก็หายวับไปจากที่นี่ในทันทีนวนิยายเรื่องนี้ได้รับการแปลโดย www. ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนที่ 1257 ตอนนี้ก็เจ้าเฉิงมัน ดูดกลืนพลังของจักรพรรดินกอินทรีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเนาะ ตอนนี้ถ้าเดาไม่ผิดเจ้าเฉิงน่าจะอยู่เป็นอันดับต้นๆนะครับ ปกติมันก็ติด top อยู่แล้ว ช่วงนี้วันนี้น่าจะต่อสู้กับจักรพรรดิดาบได้อย่างสูสีหรือดีไม่ดีเจ้าเฉิงอาจจะเก่งกว่าไปแล้วก็ได้เราก็มาดูกันในอนาคตอันสั้นนี้ เพราะว่าเป้าหมายของเจ้าเฉิงเนี่ยมันเป็นผู้ที่มักใหญ่ไฟสูงนะครับ มีความหยิ่งทะนง มีความทะเยอทะยาน คิดที่จะล้มล้างภูเขาศักดิ์สิทธิ์และยึดโลกทั้งใบไว้เป็นของตัวเอง เอาล่ะสิครับ เรามาดูในตอนหน้าว่าจัวฟานของเราจะเริ่มแผนการของตัวเองตอนไหน แต่ว่าเจ้าเฉิงเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้มัน OP นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเสียสติก่อนหรือเปล่า ก่อนที่จะได้ขึ้นไปถึงยังระดับ ขั้นที่สูงกว่าระดับที่ตัวเองเป็นอยู่เนาะ ตอนนี้มันกำลังจะเจาะทะลุไปยังขั้นนักบุญ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจัวฟานจะทำอะไรจัดการมัน หรือว่าปล่อยให้มัน ฝึกจนสำเร็จ ฝึกจนมันธาตุไฟเข้าแทรกตายไปเองเนาะ ยังไงก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ